กิจกรรม ทรงผมต้นข้าว มาปลูกข้าวกันเถอะ โดยอนุบาลห้องครูแอล เรามาปลูกข้าวเพื่อทำกิจกรรมทรงผมต้นข้าวกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการนำเมล็ดข้าวเปลือกไปแช่น้ำนะคะ เป็นเวลา สามถึงสี่ วัน โดยระหว่างที่นำไปแช่ให้เด็กๆนับด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นำเมล็ดข้าวลงไปแช่ในน้ำและนับไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ ผ่านไปหนึ่งวันจะสังเกตเห็นว่าเมล็ดข้าวมีสีเข้มมากขึ้น แล้วก็มีอะไรบางอย่างเตรียมงอกออกมา อะไรนะ วันที่สอง ตุ่มๆสีขาวออกมาเห็นได้ชัดเจนเลย วันที่สามและสี่ก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนสีขาวๆที่งอกออกมาเป็นอย่างแรกนั่นก็คือ รากนั่นเอง รากจะชอนไชลงไปในดิน เพื่อดูดน้ำสารอาหารและแร่ธาตุไปเลี้ยงลำต้น เพื่อให้ต้นข้าวเจริญเติบโตต่อไปค่ะ ตอนต่อไปก็คือการนำเอาเมล็ดข้าวที่รากงอกแล้วนะคะ ลงไปในดิน อุปกรณ์ก็จะมีดินที่ผู้ปกครองสามารถหาได้เองนะคะ กระป๋องที่ครูแอลแจกให้ แล้วก็เมล็ดข้าวที่รากงอกที่เราแช่ไว้ สามถึงสี่ วันค่ะ ตักดินใส่ไปในกระป๋องที่ครูแอลแจกให้นะคะ โดยตักให้เต็มเลยนะคะ เนื่องจากว่า เมื่อเวลาเรารดน้ำแล้ว ดินก็จะยุบลงไปอีกค่ะ ดินที่ใช้เป็นดินสำหรับปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาวางเมล็ดข้าวที่รากงอกแล้วนะคะ บนผิวดิน โดยวางให้กระจายสม่ำเสมอบนผิวดินให้เต็มเลยนะคะ ระหว่างที่วางให้นับด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โดยระหว่างที่วางนะคะ จะต้องวางให้รากปักลงไปในดินด้วยนะคะ เพื่อให้รากได้ชอนชัยลงไปในดินได้ง่ายขึ้น ต่อไปเจ็ด แปด เก้า สิบ หยิบเมล็ดข้าวมาวางแบบนี้จนหมดทุกเมล็ดเลยนะคะ เย้ วางเมล็ดข้าวครบทุกเมล็ดแล้ว ต่อไปเราก็จะมารดน้ำกันนะคะ โดยรดเบาๆเพื่อไม่ให้เมล็ดข้าวกระเด็น รดทีละนิด สังเกตน้ำที่ซึมลงไปในดินนะคะ เด็กๆสามารถรดน้ำได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ แต่ว่าให้รดน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่ให้น้ำท่วมขัง ไม่เช่นนั้นข้าวของเราก็จะจมน้ำไม่งอกขึ้นมานะคะ นอกจากน้ำ สารอาหารและแร่ธาตุที่อยู่ในดิน ก็ยังมีอากาศและแสงจากดวงอาทิตย์ที่จะทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโต ดังนั้นจึงต้องวางไว้ในที่อากาศถ่ายเท และแสงแดดส่องถึงค่ะ ให้เด็กๆสังเกตการเจริญเติบโตของต้นข้าวที่งอกออกมาจากเมล็ดข้าวในทุกๆวัน อย่าลืมถ่ายวิดีโอหรือภาพถ่ายมาให้ชมกันด้วยนะคะ ติดตามชมผลงานทรงผมต้นข้าวของเด็กๆในตอนต่อไปค่ะ